ก็ทำไปแจกสองถุง อย่างอย่างอย่างบ้านป้าปลาหมึกคือแข้งขาแกไม่ค่อยดีแกก็อยู่แต่บ้าน ช่วงนี้ก็ไปกรุงเทพมาแล้วแกกักตัวอยู่บ้านกับลูกชายแกค่ะแกไม่ค่อยไปไหนได้แล้วก็ไม่ค่อยจะมีเนาะเราก็ทำไปแจกแก
อืม มีคนจ่ายตังค์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะมีค่ะร้านยุติธรรมขอขอบคุณร้านยุติธรรมมากเลยนะคะ
เขาเป็นเจ้าของโครงการเลยใช่ไหมโอเค
ค่ะค่ะ
ยากจนรายได้น้อย
ร้อยหนึ่งก็สามแถวเนาะพี่แอนเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ดีไหมไหนแล้วครับเนี่ย
วันแรกค่ะ
เอาแล้ววันเนี้ยเอา
โครงการนี้เป็นเป็นความคิดของลูกชายผมที่เป็นที่เป็นเภสัชเป็นเจ้าของร้านยุติธรรมเภสัชนะครับ คือคนที่อยู่ในช่วงที่ลำบากอย่างเงี้ยบางทีจะซื้ออะไรกินก็ก็ก็ลำบากเหมือนกันนะคือเอาอันนี้ไปให้เขาแล้วก็ จ่ายจ่ายตังค์ไว้ให้เขาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ คนไหนที่ว่าได้รับความลำบากแล้วอยากกินอาหารเนี่ยนะครับ ก็สามารถดึงคูปอง ดึงคูปองพวกนี้ ให้กับทางร้านแทนเงินสดได้เลยครับ